ครับวันนี้เรามาดู รถตู้ toyota vellfire ครับปี 2019 รถคันนี้มาด้วยอาการแอร์หลัง ไม่เย็นแต่แอร์หน้าเย็นปกติครับ ทางเราตรวจเช็คแล้วก็ ไปเจอ ไอตัวมอเตอร์ servo ครับตัวปรับความร้อน มีปัญหา จึงได้ทำการแจ้งลูกค้าไปแล้วก็ เสนอให้ลูกค้าว่า เราจะถอดตู้แอร์หลังมาล้างให้ ส่วนมอเตอร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะถอดเช็คดูก่อนนะครับว่า จะมีอะไรหรือว่า จะมีของให้ลูกค้าหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชม กันต่อครับ ขั้นตอนการถอดหรือแผงข้าง ประตูครับ ก่อนที่เราจะถอดตู้แอร์มาล้าง ครับถอดแผงข้างประตูออกมาแล้วก็เนี่ยครับตู้แอร์จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะถอดตู้แอร์ออกมาล้างให้ลูกค้าแล้วก็แก้ไขตรงมอเตอร์ลิ้นปรับ ฮีเตอร์ครับ นี่ครับตู้แอร์ที่เราถอดออกมาครับ นี่ครับสภาพตู้แอร์ที่เราถอดออกมา ค่อนข้างสกปรกครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนการล้างตู้แอร์ครับ นี่คือเจ้าตัวปัญหาครับ เจ้าตัวที่ทำให้ แอร์หลังมีลมร้อนออกมาปน เนื่องด้วยอะไหล่ตัวนี้ ต้องทำการเบิกศูนย์และต้องใช้ระยะเวลาในการรอของหลายวันครับ ลูกค้าเลยบอกว่าก็ ไม่ต้องใช้ฮีเตอร์เลยตัดออกไป ให้มีแต่ลมเย็นครับแล้วก็ ลดความเย็นตาม ความแรงของพัดลมเอาก็ตามนั้นครับลูกค้า ต้องการแบบนี้เราจัดให้ ไม่ต้องใช้ ลมร้อนครับให้มันออกแต่ความเย็น โอเคครับเรา ทำให้ครับ นี่ครับตู้แอร์หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยก็สภาพเหมือนใหม่ครับ ไม่มีฝุ่นเกาะ และ จะสามารถทำความเย็นได้ดีขึ้นครับ กำลังทำการประกอบตู้แอร์กลับคืนครับ ตอนนี้เราประกอบตู้กลับคืนไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เติมน้ำยาแล้วก็ test ระบบครับ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงรังผึ้งแอร์ครับ มาดูขั้นตอนการ test ความเย็นครับ หลังจากที่เราใส่ตู้แอร์หลังกลับเข้าไปแล้ว แล้วก็เติมน้ำยาแอร์ ตอนนี้อุณหภูมิความเย็นของตู้หลังหลังจากที่เราตัดฮีตเตอร์ออกไป ก็ประมาณนี้ครับ 13.5 ลดลงต่อเนื่องครับ ส่วนตู้หน้าก็ความเย็นจะเย็นกว่าตู้หลังครับ อยู่ประมาณ 10 13 ครับ ก็ เป็นความเย็นปกติครับ ตอนนี้คือจอดตากแดดแดดเปรี้ยงเลยนะครับ อุณหภูมิคาดว่าจะลงเรื่อยๆครับ เพราะว่าเราเพิ่ง test ระบบ ครับ ก็ เตรียมส่งงานครับ Toyota Vellfire ปี 2019 มาดูค่าเกรดน้ำยากันหน่อย ค่าเกรดอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ ก็ยังไงฝาก กดติดตามนะครับ รถท่านใดรถแอร์ไม่เย็นสามารถโทรมาสอบถามได้ครับ 0899211805 หนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าขอบคุณมากครับ